CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน iPhone และ iPad ครับ กับวิธีการเพิ่มรูปภาพจากคอมเข้า iCloud ได้ง่ายๆครับสำหรับใครที่ใช้งาน iPhone และ iPad นะครับ แล้วต้องการนำรูปภาพจากคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าไปที่ iPhone และ iPad นะครับ เดิมเนี่ยเราต้องการผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ หรือส่งแบบไร้สายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้งานผ่าน iCloud นะครับ ก็คือมีการผูกบัญชีผ่าน iCloud เนี่ย พี่ก๊อฟแนะนำว่าวิธีนี้นะครับในการเพิ่มรูปภาพจากคอมเข้า iCloud เนี่ยจะง่ายกว่า เพราะแทนที่เราต้องเพิ่มทีละอันใช่ไหมเราเพิ่มไปที่ iCloud ปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถแชร์ไม่ว่าจะเป็น iPhone และ iPad ที่ผูก iCloud ไว้ ก็เห็นรูปภาพเหมือนกันครับทำให้สะดวกมากขึ้นครับ ง่ายด้วยกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตรงนี้กัน แต่ก่อนจะไปชมครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเพิ่มรูปภาพจากคอมเข้า iCloud ครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการเพิ่มรูปภาพจากคอมไปที่ iCloud นะครับ เพื่อเอาไปแชร์ในส่วนของ iPhone และ iPad ได้ง่ายครับ เริ่มต้นก็คือเข้ามาที่ในส่วนของเว็บไซต์ icloud dot com ก่อนครับ icloud dot com นะครับ ก็คือนี่ครับพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกดเข้ามา แล้วก็ลงชื่อครับ ก็ลงชื่อเรียบร้อยนะครับในการล็อกอินใช้งานครับ เมื่อเราลงชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มาที่หัวข้อรูปภาพครับนี่ครับไอคอนรูปภาพนะครับไอคอนแอป Photo นะตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบรูปภาพที่เก็บบน iCloud ที่เราถ่ายรูปจาก iPhone iPad นะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับที่ที่เก็บไว้ใน iCloud นะครับ คราวนี้เราจะอัพรูปภาพจากคอมเข้าไปในนี้นะครับ ให้เรามาที่รูปเมฆครับ รูปเมฆที่เป็นลูกศรขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปคำว่า up นะครับ อัปโหลดนะครับ อัปโหลดนะ กดเข้าไปครับ จากนั้นก็ไปเลือกเลยครับ รูปภาพที่เราต้องการอ่าอย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟต้องการรูปภาพตรงนี้ นี่นะครับสองรูปนะครับ กด Open นะครับ ก็จะทำการอัปโหลดไปแล้วนะครับ พอเราอัปโหลดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ รูปภาพตรงนี้นะครับ มันก็จะไปปรากฏนะครับในตัวของทั้งในส่วนของ iCloud นะครับ iPhone iPad ที่เป็นการลิงก์นะครับบน iCloud ด้วยนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏรูปภาพนี้ขึ้นมาเลยครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใครที่ต้องการนำรูปภาพจากคอมนะครับไปใช้บน iPhone iPad นะครับ ก็สามารถอัพรูปภาพจากคอมนะครับเข้า iCloud ได้เลยนะครับ ที่มีการผูกกับตัว สอง เครื่องนี้ไว้นะครับ ก็คือทั้ง iPhone และ iPad ได้เลยนะครับ นี่คือขั้นตอนง่ายๆกับการอัพรูปภาพนะครับจากคอมนะครับไป iCloud นะครับได้ง่ายครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับ หากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับ ก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ